เมนูนี้ไม่ได้ทานนานมากแล้วค่ะ วันนี้มาทำมันทิพย์ทานกันค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้จะทำง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ได้ก่อเตาไฟด้วยนะคะ วันนี้เราจะจี่กับกระทะค่ะ วัตถุดิบก็มีตามที่เห็นนี้เลยค่ะ เราจะนำข้าวโพดหวานลงไปต้มค่ะ ใช้เวลาในการต้ม 30 นาทีนะคะ เราจะใส่ใบเตยลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ จากนั้นปิดฝาไว้เลยนะคะ และนำมัน 5 นาทีไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาด แล้วก็หั่นผ่ากลางเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่เอามานึ่งจะได้สุกง่ายๆนะคะ จะใช้เวลาในการนึ่ง 35 นาทีถึง 40 นาทีเลยค่ะ ข้าวโพดของเราก็สุกพอดี มันของเราครบเวลา 40 นาทีก็สุกใสพอดีเลยค่ะ ปิดฝาพักไว้แล้วก็มาทำน้ำกะทิก่อนค่ะ ใช้หัวกะทิ 100 ml น้ำตาลทรายขาว 2 ช้อนโต๊ะ ความหวานปรับตามความชอบของเพื่อนๆได้เลยนะคะ เกลือป่นใช้นิดหน่อยพอค่ะ ม้วนหรือมัดใบเตยใส่ลงไปสัก 4-5 ใบค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับตัวขนมและน้ำกะทิของเรานะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีไม่ต้องให้เดือดนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แค่พอน้ำตาลละลายพอนะคะ ถ้าเดือดเดี๋ยวกะทิจะแตกมันค่ะ พักน้ำกะทิของเราทิ้งไว้ แล้วก็นำมันที่เรานึ่งสุกแล้วนำมาบดค่ะ บดให้ละเอียดดีเลยนะคะ ระหว่างที่บดมันเราต้องดึงเสี้ยนหรือตามันออกทิ้งไปเลยนะคะ ที่เป็นแข็งๆค่ะ ต้องเอาทิ้งออกให้หมดเลยค่ะ จะได้ไม่มีผลต่อความอร่อยของขนมเรานะเพื่อนๆ บดมันให้ละเอียดเลยค่ะ บดในขณะที่ยังร้อนก็จะบดได้ง่ายมากเลยค่ะ เพื่อนๆจะใช้มันสำปะหลังหรือว่ามัน 5 นาทีทดแทนกันได้เลยนะคะ ทางเราใช้มันปุยฝ้ายก็คล้ายๆกันเลยค่ะ รสชาติเหมือนกัน ค่อยๆเติมน้ำกะทิที่เราเคี่ยวทิ้งไว้เมื่อกี้นะคะ ค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆทีละ 2-3 ช้อนก็ได้เพื่อนๆ แล้วค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ นวดจนกว่าขนมของเราจะเหนียว ถ้าร่วนไปก็เติมน้ำกะทิลงไปเรื่อยๆ จนกว่าขนมของเราจะเหนียวแบบนี้นะคะ เพราะเวลาปั้นและนำไปจี่หรือว่าไปย่าง ก็จะทำให้ขนมของเราเหนียวเกาะกันเป็นก้อนแล้วก็เป็นลูกสวยนะคะ เนื้อมะพร้าววันนี้เราใช้เนื้อมะพร้าวทึนทึกขูดค่ะ เพื่อนๆจะขยำน้ำกะทิออกก่อนก็ได้นะ แต่ว่าสูตรนี้เราจะไม่ได้ขยำน้ำกะทิออกค่ะ เราจะใส่ไปทั้งแบบนี้เลย ก็จะทำให้ขนมของเราอร่อยดี เวลาเคี้ยวแล้วไปเจอมะพร้าว ก็จะเหมือนมีกะทิอยู่ในเนื้อมะพร้าวอยู่แล้ว จากนั้นเราก็ลองปั้นดูค่ะ ถ้าปั้นได้เป็นก้อนแบบนี้ก็โอเค ถือว่าใช้ได้แล้ว ก็นำข้าวโพดที่เราต้มทิ้งไว้นำมาหั่นได้เลยค่ะ ส่วนข้าวโพดถ้าเราอยากได้เป็นเม็ดไม่ได้อยากได้เป็นแพรแบบนี้ให้หั่นในตอนที่ร้อนแล้วใช้มีดด้ามหนาได้เลยค่ะ แต่ถ้าจะหั่นเป็นแผ่นแบบนี้เป็นแพรแบบนี้ ให้หั่นในตอนที่ข้าวโพดของเราเย็นแล้วต้มเสร็จให้นำไปน็อกน้ำเย็นได้เลยค่ะ แล้วใช้มีดบางๆหั่นฝานนะคะ ก็จะเป็นแพรสวยยาวแบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆจะนำวิธีนี้ไปใช้ในวันข้างหน้านะคะ หรือว่าไปทำขนมเมนูอื่นๆค่ะ ค่อยๆนวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะเพื่อนๆ บี้ข้าวโพดออกให้แตกเป็นเม็ดๆนะคะ เมื่อกี้เราฝานมันเป็นแพรใช่ไหมเพื่อนๆ เราก็ค่อยๆบี้แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ลองมาปั้นดูนะ ถ้าปั้นได้เป็นก้อนแบบนี้แล้วเหนียวดีแล้วไม่ร่วน ก็ถือว่าโอเคผ่านแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ปั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าขนมของเราจะหมดเลยค่ะ สูตรนี้จะได้ประมาณ 20 15-30 ลูกได้ค่ะ ขนาดตามความต้องการของเพื่อนได้เลยนะคะ แรกๆก็จะลูกเล็กสวยค่ะ หลังๆก็จะลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ทานลูกเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ จริงๆวันนี้ทำ2สูตรเลยค่ะ ทำเป็นสูตรมันม่วงด้วยนะคะ ไว้จะรีบมาตัดคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยค่ะ ส่วนใหญ่สูตรขนมของทางช่อง เราจะเน้นให้เพื่อนๆได้ทำตามกันง่ายๆเลยนะคะ เราจะตวงวัตถุดิบเป็นช้อนโต๊ะให้เพื่อนๆด้วยค่ะ ชอตอแปลว่าช้อนโต๊ะนะเพื่อนๆ เพราะบางท่านทำทานเองเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ทำเยอะ หรือว่านานๆทำทีก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์อะไรให้ยุ่งยากแล้วก็เปลืองเงินด้วยค่ะ ก็จะใช้เป็นถ้วยตวงช้อนตวงธรรมดาก็คือช้อนโต๊ะธรรมดาได้เลยค่ะเว้นแต่ในบางกรณีที่เราทำเป็นบางเมนูที่จำเป็นที่จะต้องตวงเป็นกรัมนะเพื่อนๆ แต่ว่าก็นานๆจะทำทีก็จะพยายามเน้นเป็นช้อนโต๊ะให้เพื่อนๆได้ทำตามกันง่ายๆค่ะ วันนี้เราจะใช้วิธีจี่ขนมบนกระทะนะเพื่อนๆ เพราะว่าขนมส่วนผสมของเราสุกหมดแล้ว ข้าวโพดก็สุกแล้วมันก็สุกแล้วเราแค่อยากจี่เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ หรือเพื่อนๆสะดวกหรือมีเวลา เพื่อนๆก็นำไปจี่ก่อไฟได้เลยค่ะ ก่อไฟจี่ขนมก็จะหอมไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่วันนี้เราเน้นรวดเร็วค่ะ สรุปแล้วก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะจี่บนเตาไฟหรือว่าเอาไปปิ้ง หรือจะมาจี่บนกระทะแบบนี้อร่อยเหมือนกันเลยเพื่อนๆ เราก็จะใช้ไฟอ่อนในการจี่นะคะ ก็จะกิ้งกิ้งลูกขนมของเราไปเรื่อยๆ แต่ก็จะร้อนมือนิดนึง แต่ถ้าเราจะใช้ที่คีบ ก็กลัวว่าขนมของเราจะเป็นรอยที่คีบ ก็เลยใช้มือเนี่ยแหละค่ะ ปิ้งเอา วันนี้เราจะเป็นเชฟมือเหล็กนะเพื่อนๆ ไม่ใช่เชฟกระทะห้างนะคะ พอจี่ขนมของเราจนเหลืองสุกเราก็มาลองชิมกันดูค่ะ สูตรขนมมันทิพย์สูตรนี้อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อขนมมันแล้วก็นุ่มเหนียวนุ่มฟูมากเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำชิมดูแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ